เมื่อนี้พาน้องโชคมาหาผู้บ่าวนะวันนี้ อยู่ทงนา อยู่ทงนาพี่ปาม หาผู้บ่าวดิผู้บ่าวตอมเนี่ยนี่เนี่ยผู้บ่าวเพิ่น <laughs> เท่เท่ ผู้บ่าวเพิ่น กำลังคุยกันอยู่ มันกะนุทางอยู่และสวนนุทางเล่น เออดีเฮ้ยหากันอยู่ จักว่าสิมักผู้นั่นเนาะ อืม
เล่นไปหา
เออจักว่าสิมักตัวนั่นได้มันเลือกอยู่ได้ตัวมักก็ได้ คือหมาคือไอ้งัว ตั้งแต่กี่ไล่เซิงกันนี่งัวนี่ เนี่ย
เอาแล้วบนนี้
กำลังชมกันอยู่
จีบลูกจีบ
<laughs>
บุญมี
กำลังชมกันอยู่ เนี่ยสาวโชค เพิ่นมาเจอผู้บ่าว ดีใจเต้นโดเต้นดง เพิ่นมาเจอผู้บ่าวแต่ก็อยากตามยายอยู่ อันโชคจ๋า ยายบ่เมื่อมบ่ได้ มันบ่ได้ผัวดอกยายายบ่ปามัน พระเอก พระเอก โอ้ยจะเลือกใครดีเนาะพระเอกสองตัวผู้บ่าวสอง ไม่รู้จะได้ตัวไหนอ่ะ จะได้ตัวไหนเป็นลูกเขยเนี่ย เออ จะได้ตัวไหนเนาะนี่ อืมไปละไปละไปหาเพื่อนละ จะเขาคอกหาหมูพอดี
เขาเขาเขา
อืมจักว่ามันสิตันจักสิได้เซิงเนาะ ไล่ไปไล่มาอยู่หันเนาะ ไม่เข้าไปหรอกลูก ไม่เข้าหรอกลูก ผู้ขึ้นกินอยู่ผัวนะก็เลย กินเป็นไหมกล้วยนะพวกเจ้านะ กินเป็นไหมกล้วยนะ มันบ่สุกคักมันก็บ่ได้มากเด้ กล้วยบ่สุกมันก็บ่ได้มากเด้
มามามาอย่าเข้ากับมา
ไปไปไปเข้าไปเข้า
โอ้ยอย่าไปเมียนมาจูดน้ำมันนี่แหละนี่กินไปกินก็ที่โอ้บ่ได้เก็บ ก็จะทำแยก บ่แล้วแยก
อืม เนี่ยยายก็จะทำบ้านน้อยให้หนูแล้วเนี่ย ได้ลูกก็เฮ็ดบ้านน้อยให้นะ
มาอีกก็ลืมแค่ไม่กวาดละปามเลย ลืมจะไม่กวาดเรื่อย
เข้าไปนะแม่ลูก ไปกินไปกินมะกะเชกอ่ะ ยายมาแต่วัดมากะซอกกะตา <laughs> ซอกกะตา แกกะขนมสังขยาแห้งมัก <laughs> กบกบกบสังขยา อ่าว่าไงคะ น่ะน่ะเป็นเพื่อนกับโชคด้วยนะ เป็นเพื่อนกับโชคด้วยนะ ทายทั้งตั้งซ้ำ คักเลย เป็นเพื่อนกับโชคด้วยนะให้โชคอยู่ด้วยนะลูกนะ โอ้ยดูสินะสีดำก็มี ก็ผูบอสีดำกันนะแต่ โอ้เออเออโอ้ พันธุ์สีดำก็มีนะ ตัวเมีย เดี๋ยวก็จะได้ลูก มามาเขามากิน จุ่ม ตุ่ม อืม โอ้ยนี่เนี่ยอ้วนแท้เนี่ยตัวเนี่ย เนี่ยสาว น้ำตาลตัวนี้อ้วน ไปไปเล่นน้ำโมไปลูกไปเล่นกับเพื่อนไปลูกไป ไปเล่นกับเพื่อนสิลูกเนี่ยเล่นกับเพื่อนไปลูกไป ไปอย่าให้น้องเด้อ ให้ให้โชคเล่นด้วยเด้อ ลืมสั่นติ ให้โชคเล่นด้วย ให้โชคอยู่ด้วย โชคไม่มีเพื่อนโชคนะเบิ้งลูกกล้วยนะเบิ้ง เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ด้านเห็นไหมล่ะมีหยัง มันคือเฮาแท้นี่ตี ฮะ คือโตคือเดียวอันนี้บ่ นี่น้อยนี่เน่ก็มีเพิ่นก็ว่าแล้วเนี่ย งงเว้ย งงเว้ย ติ๋มเพิ่นแดงเป้งแดงอยู่ ท่านได้ขายจากโตบ่ เลี้ยง เลี้ยงไว้เบิ่งเนาะ
อยากไปหามันได้หลายๆ
แม่เราบ่กล้าขายเนี่ยเลี้ยงก็เลี้ยงไว้เบิ่ง <laughs> เออ
ขายอยู่รุ่นโตผู
คำอยากเอาไปเลี้ยงน่ะขายให้อยู่ <laughs> ถ้ามีใครอยากได้ไปเลี้ยงน่ะ
โตผูรุ่นนี้นะ มันใหญ่ซะก่อน โตผูมันเอาไว้หลายบ่ได้
อืม
มันสิผสมแม่มัน
เออ ต้องต้องขุนเนาะ
ต้องขุนขาย
ต้องขุนขายตัวผู้นะ แน่ แน่มาแน่แม่ โอ้ยผมแม่แม่ไปแล้วขาแปะแปะไปแล้วไปแล้วโอ้ยเหมือนนี่เป็นนีเลย เหมือนเป็นนีเลย ขาเดียวกันซ้ำโอ้ยเจ็บขาปวดพ่นพ่นเด้งเด้งเด้งเออซ้ำนี่ล่ะเพชรนี้ก็ได้ขาเจ็บมา อุ้ยออกไปนอกเลยได้น่าเตะเอ้ย บ่ อืม เออมันหากบอกกินดอกต้นเขาต้นเขาเขาน่ะติ อ๋อ โอ้ มันกับของเลือกกินอยู่เนาะหยาบ่แม่นแนวกินมันกับบ่กินแน่เนาะเพื่อนเขาไปหมดแล้วนนลูก เนี่ยตัวเองได้ไปไม่เป็นแล้วทีนี้อ่ะโน่นโน่นโน่น เออ <laughs> นี่ผู้บ่าวก็หนีปะเดี๋ยวมันนี่ ผู้บ่าวก็หนีปะแล้ว
แม่ ก็บอกไปน้ำขาวเจ้านะ
บ่ไปฮะไปแน่ไหม
ตัดต้อยแล้วก็ออกเบิดก็ไปนั่นแหละ
อืม
ไปน้ำขาวไหมลูก ไปน้ำขาว
บ่ไปไปบ่เป็น บ่เคยไปใสอยู่แต่เฮือน
ไป มันอ้วนหลายมันมีแห้งแรงเลยเนี่ย
อืม อยู่แต่เฮือนบ่ไปใส <laughs>
ต้องคุ้นเคยกันก่อน
อืม มันต้องอยู่นำกัน
อยู่น้ำกันก็จะอาทิตย์
เรื่องทั้ง เบิดสุโตนี่เรื่องกัน
เอาไปป้า
อืม นี่ลงหนองก็เป็น
ไปป้าบ่อย
เนี่ยไปฮอดเขาอยู่บ่จังแป้งแม่แม่นะ
เอาหอดอยู่ไหนมันก็แล่นมันก็จะหอด
ฮะ
เพื่อมันหอดแล้วขึ้นมาก็ขึ้นมา
เออ
พาน้องขึ้นมาเด้อบุญมีเด้อ
ไปแล้วออกไปหากินแล้ว
มาแม่มาแม่มึงป้าผู้สาวบ่นี่นะ